และช่วงที่สองสนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับและโชว์แรกของเราในค่ำคืนนี้นะครับคือทีมของคุณเกรซและน้องภูนะครับ
ตัวของน้องภูเองเนี่ยคุณภูเองก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านการร้องเพลงอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงหนึ่งในห้าเลยเป็นเพลงแบบว่าประกวดที่เขาใช้กันเยอะมากรายละเอียดเยอะอารมณ์ลึกทุกอย่างมาเต็มมาลองติดตามค่ะสุสานคนช้ำในเวอร์ชันของคุณภูค่ะ
ครับ อืม มาให้กำลังใจกันครับกับเพลงนี้สุสานคนช้ำครับเชิญครับ
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้างห้าตารางวาฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน ถูกพิษไฟรักเล่นชายลวง ไม่ลุกลามสวงจะแลกลา อยากมีสุสานความระกำ ล้อมรั้วทำซุ้มประตูติดป้ายให้คนรำลือสถานนี้คือ สุสานคนช้ำเก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณหยุดทรมานทรกรรม อยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็นฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะ อุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม
เหมือนเห็นพี่สุนารีผสมผสมกับน้องภู มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมาก มีเนื้อเสียงใกล้เคียงมากเลย เมื่อกี้เหมือนช่วงท้ายมีเสียงสั่นเครือนิดหน่อย เกิดอะไรขึ้นครับ
จะร้องไห้
อืม อินเนาะ อินนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะ มาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการดีกว่า
ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ในใจของคุณเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ฝังอยู่ทำให้คุณรู้สึกว่ากลั่นเพลงนี้ออกมาด้วยอารมณ์ด้วยความจริงใจว่าฉันเจ็บช้ำคุณสง่ามากร้องเพลงออกมาได้ดูสง่าและสวยมากขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้คุณโชคดีครับคุณภูครับ
ขอบคุณมากครับพี่บอลครับมาถึงหัวหน้าทีมครับเชิญครับคุณเกรซครับ
เป็นการผสมผสานที่ดีนะคะของอารมณ์และเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ และความมีเสน่ห์ของตัวภูเองคือภูสามารถร้องคล่อมได้โดยที่จบสวยอะในทุกๆวรรคทุกๆตอน คือมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนี่คือสิ่งที่บอกให้ภูจงเก็บเอาไว้เลยนะคะอนาคตไกลแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณเกรซครับ สวยคมเฉียบครบถ้วนจริงๆแต่แน่นอนครับผู้หญิงคนนี้คือใครเกิดอะไรขึ้นเมื่อสักครู่นี้เล่าเรื่องราวชีวิตให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อย
ภูมีเรื่องที่เหมือนฝังฝังใจอะค่ะเป็นเรื่องของพ่อ
อือฮึ
คือมีเรื่องติดใจคือภูสอบได้งานเป็นพนักงานราชการที่นี่อะค่ะแล้วในช่วงนั้นคือพ่อไม่สบาย
อือฮึ
ค่ะป่วยหนักมากเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวคือเราทิ้งพ่อมาค่ะแล้วถ้าตัวเรายังอยู่ดูแลพ่อภูคิดว่าพ่อคงไม่ตายก็เลยเป็นเรื่องที่ติดใจมาตลอดเวลาวันนี้ภูก็เลยมามาตามหาฝันอยู่กรุงเทพมาสองปีภูยังไม่มีเงินเก็บเลยค่ะเพราะว่าด้วยด้วยสอบอาวุธปวชสอบเงินเดือนก็เลยน้อย
อืม
ภูก็ต้องมาเช่าบ้านอยู่แล้วก็ยังมีภาระหนี้สินอีกค่ะภูก็ต้องส่งให้แม่ด้วยค่ะ
อือฮึ
ตอนนี้แม่ก็เริ่มปวดหัวเข่าเพราะว่าแม่ภูขาท่านเล็กมากอะค่ะแล้วน้ำหนักท่านเยอะอะค่ะตอนนี้แม่เริ่มบอกว่าแม่ปวดหัวเข่าแล้วนะปีนี้แม่รู้สึกว่าแย่มากภูก็เลยอยากจะมาหาเงินทุนสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะให้แม่ไว้รักษาตัว
อืม
เป้าหมายในชีวิตภูตอนนี้ทุกอย่างภูขอทำเพื่อแม่ต่อให้จะเหนื่อยสักแค่ไหนก็ก็ยอมค่ะ
เห็นบอกว่าคุณพ่อชอบพี่สุมากเพลงพี่สุนารีขอสักนิดได้ไหมร้องให้คุณพ่อ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
หนูร้องไม่ได้ค่ะ
คิดถึงเขาเนาะ
เพราะว่ามี มีคำหนึ่งของพ่อที่พูดออกมา
อืม
ตอนนั้นพ่อยังพูดได้ พ่อเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากค่ะ เขาพาหมอหัวใจมา หมอกระดูกอะไรก็พามา เขาก็บอกว่าอาการพ่อไม่ได้กำเริบ จนวันหนึ่งเขาพาหมอเหมือนหมอจิตวิทยาค่ะมาคุยกับพ่อ พ่อบอกว่า พ่อคิดถึงหนู อยากให้ภูกลับไปร้องเพลงให้ฟัง และทุกครั้งที่เปิดวิทยุฟังแล้วได้ยินเสียงเพลง โดยเฉพาะเพลงของพี่สุอะค่ะ พ่อจะนั่งร้องไห้ คิดถึงภูตลอดเวลา
เอาล่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับน้องภู วันนี้เรื่องราวที่มันเกิด พี่รู้ว่าบาดแผลเนี่ยมันไม่เคยหายไปไหนหรอก
ค่ะ
แต่อดีตมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อดีตไม่เคยสร้างอนาคต ปัจจุบันต่างหากในวันนี้ที่จะนำพาชีวิตคนที่หนูรักให้ไปสู่ความสุขได้ หลังจากนี้ไปอย่าเอาแต่กอดอดีตที่ขมขื่นไว้นะคะ ไม่งั้นหนูจะไม่เหลือมือไปคว้าอนาคตเลย สิ่งสำคัญที่สุดที่น้องภูบอกว่าเสียใจทุกครั้งที่ร้องเพลงแล้วพ่อไม่ได้เห็น จริงๆแล้วไม่จริงหรอกครับ เลือดในตัวของน้องภูครึ่งหนึ่ง คือเลือดของคุณพ่อ เพราะฉะนั้นการเป็นของเราส่วนหนึ่งแล้วก็มีคุณพ่ออยู่ในใจเราเสมอ
ค่ะ
ทุกครั้งที่นึกถึงพ่อหลังจากนี้ไปที่เวลาไปมอบความสุขให้ผู้อื่น ขอให้เป็นความรู้สึกที่เป็นพลัง ขอให้สู้ ขอให้ทำทุกอย่างเพื่อคนที่เรารัก เก็บมันไว้เป็นพลังแล้วก้าวต่อไปข้างหน้า ไหวไหมคะน้องภู
ไม่ค่ะ
พี่เป็นกำลังใจให้นะ โอเค